เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสอนบัค Crisis Action เหมือนเดิมนะครับผมอ๋อกูจะพูดเร็วทำไมก็วันนี้ผมจะมาสอนบัคด่าน ด่านซอมบี้ นะครับผม ด่านเป็นด่านไบโอเทมเทมเปนนะครับผมตัวนี้เราอยู่ในรหัสของเพื่อนแสนอีกแล้วนะ <laughs> ผมเพื่อนนะครับผมโอเค นะ ก็กลางคืนดึกๆนะประมาณมันมันก็ดึกเออดึกแล้วแหละห้าทุ่ม โอเค ไปขั้นแรกอะพอเราเกิดนะ เนี้ยถ้าเกิดเราได้เป็นคนแล้วยิงซอมบี้แบบผีผีฟันไม่ถึงนะครับผมแต่ก็ระวังหลุดกันหน่อยโอเค คุณมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนของคุณนะไปยืนตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวรอก่อนว่าใครเป็น อ่าโอเคพอดีบอกเลย อ่าเพื่อนของคุณมายืนตรงนั้นนะแล้วเราก็กระโดดขึ้นหัวไป พอกระโดดขึ้นหัวเสร็จแล้วเนี่ยหันมาทางนี้นะประตูนี้แล้วขั้นแรกก็เรามายืนที่ประตูนี้นะประตูนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปนะ แล้วก็เราเดินไปข้างหน้าแล้วก็กระโดดปุ๊บแล้วมันก็จะติดแล้วก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะ แล้วก็กระโดดไปนะผมถ้าไม่ถ้าเกิดมันไม่ถึงก็ทำใหม่เพราะมันถึงนะปกติมันถึงนะครับผม โอเคก็บั๊กทุกบั๊กผมจะทดลองก่อนว่ามันทำได้หรือเปล่าแล้ว ผมก็จะค่อยเอามาทำ โอเคเราจะทำใหม่นะ ถ้าเกิดทำไม่ได้หลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะหลุดนะ เตือนเลยเตือนเลยเราก็จะหลุดนะครับผมนี่มันติดอะไรไม่รู้นะครับ เราก็จะทำใหม่ดูนะครับผม ผีเอาไม่ถึงนะฟันไม่ถึงเนี้ยก็จะหลุดประมาณนี้นะอ่า เดี๋ยวเราจะทำใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำใหม่ให้ดูนะครับเมื่อกี้ขึ้นไปกระโดดได้พอดีแล้วมันก็หลุด โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปใหม่ ไปกดดิ รอก่อนนะครับผม เดี๋ยวบอกก่อน อ่ากดแล้ว นะครับก็บั๊กนี้คือบั๊กให้อ่ะมันมันมันไม่ยากเลยนะครับผม ใช้นี้นะ โอเคไป รอก่อนครับรอ ช่วยปั๊บปุ๊บปุ๊บใส่ปุ๊บปั๊บปั๊บ ใส่เร็วใช่ไหม โอเคเป็นผมเป็นซอมบี้ก็สามารถขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะ อุ้ย <laughs> มันลั่น โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะมา ทำใหม่ดีๆแล้วนะครับผมเมื่อกี้มันลั่นนะครับผม โอเค ให้เพื่อนของคุณยืนนะครับแล้วเราก็ขึ้นไป อ่าเราเป็นโอเควิ่ง แล้วก็กระจะมันติดอะไรวะ เนี่ยวิ่งกระโดดขึ้นหัวเพื่อนของคุณแล้วก็กระโดดขึ้นไปประมาณนี้นะ แล้วเราก็กระโดดไปนะอันเนี้ยเราก็จะจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ มานะครับโอเคเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะผม เนี่ยเราก็จะหลุดนะครับผม อ่าหลุดแล้วก็เป็นไรเออนะมันหลุดออกจากด่านนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะ ทำใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ขอแป๊บนึง กดดีเฮ้ย นะ ผมก็จะทำใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะจบคลิปนะครับ โอ้ช่วงนี้ผมกำลังจะตัดเป็น เอ็ม แอล จี นะคงจะแบบสนุกสนานกันนะครับผมโอ้ my god กูจะพูดอะไรวะกูจะพูดอะไร กูจะพูดแบบโอ้ my god ทำไมวะ รอนะรอ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ กูเป็นแล้ว เนี่ยเรากระโดดเหยียบหัวเพื่อนคุณแล้วก็กระโดดไปอย่างนี้ นะแล้วก็กระโดดปุ๊บ อุ้ยอุ้ยหล่นแล้วทำไมฮะ ปั๊บมันเป็นบั๊กที่ทำให้นะครับไม่ยากสำหรับทุกคน กระโดดไปนะเนี่ยเราก็จะมาอยู่แบบมาแบบนี้นะครับผม นะ ก็ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ ซ้ำวันนี้ไม่ใช่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบายครับผม